Clippy Tv
นี่บีน่า อย่าลืมนะตามที่ตกลงกันไว้เล่นให้เนียนนะอืม
เรื่องร้าวฉานน่ะบีน่าไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะพอดีลูกค้าโทรมาค่ะ
อืมรีบกลับมาเร็วๆนะ
ฮัลโหล ว่าไงคะ
ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะ น้ำครับ
ขอบใจ อืม เฮ้ยน้ำรสชาติดีนี่มาจากไหนเนี่ย
น้ำแร่ค่ะ
อืม
น้ำแร่สดๆจากโถเลยนะคะ
โอ้ อะไรนะ
จากฮวงโหอะค่ะ
โอ้โหแม่น้ำฮวงหูอืมถึงว่า
อืม ก่อน
เนี่ยท่านคุณชาย
อะไรครับครับผม
มาทำไมเนี่ย
อ๋อผมมาเป็นบริการให้คุณหน่อยแน่ครับผมไม่รู้ว่ากลัวอะไรครับ ก่อนนะ ก่อนหนึ่งนะ
นี่เออ
นี่มันอะไรกันนะคะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกนี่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  นี่คือบีน่าแฟนของผมเอง
บีน่า ปล่อย มันนี่เลยน้องบีน่าออกไปออกไปก่อนโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านสมชาย
อะไรครับ
เอาแฟนผมไปได้ยังไง
เอาแฟนท่านได้ยังไงล่ะอันนี้แฟนผมครับเฮ้ยน้องบีน่าทำไมทำไมน้องทำกับพี่แบบนี้
ปล่อยบีน่าค่ะ
ปล่อย ไหนจะเป็นบ้านรถคอนโดน้องเอาพี่ไปทิ้งไว้ไหนเอาคืนมาให้หมดเลยเอาคืนมาให้หมดเลย
ปล่อย โอ๊ย เสียสมชายค่ะ จริงๆแล้วอ่ะคุณธันวาเขาจ้างบีน่ามาค่ะ
อืม
แล้วนี่ใครกันนะคะ
คือไม่มีอะไรนะคะแน่แค่จะชวนช่างสมชายให้มาเป็นเพื่อนแน่เฉยอะค่ะเพราะว่ากลัวคนแถวเนี้ย
ใช่จ้ะ
จะคิดไม่ซื่อ
คือไม่มีอะไรจริงๆนะเรามาเป็นบริการกันเฉยๆนะจ๊ะน้องบีน่าจ๋า
เออไม่เชื่อหรอกจะเป็นแฟนกันได้ยังไง
นะพี่รักน้องบีน่า
ถ้าเป็นแฟนกันก็ต้องมีกอดกันจูบกันดิ
นี่ นี่บอสอยากให้ผมเนี่ยโชว์ความเป็นแฟนต่อหน้าบอสเหรอครับ
เออ
เฮ้ยได้คอยดูนะเดี๋ยวจะกอด เดี๋ยวจะจูบ นี่เบิกเงินไปซื้อแชมพูอะสระบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ หัวเหม็นนะหัวเหม็นนะ เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปสระที่คอนโดเลยเดี๋ยวพี่สระให้เองดีไหมไปก่อนนะครับบอสไปก่อนนะคุณหน่อยแน่มีเรื่องต้องเคลียร์ แต่ทราบไม่ใช่
โลกกลมนะ
โอ๊ย รอนานไหมคะ
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
แล้วไหนล่ะครับ ข้อมูลของผม
อ๋อ นี่ค่ะแอปเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ อืม
ถ่ายเลยนะ ถ่ายให้ชัดๆ เต็ม
อ๋อไม่ต้องห่วง ชัดชัดเต็มเต็มทุกเม็ดทุกอนูอู้หูรูขุมขน
ครับ
แล้วเอ่อไหนส่วนของแอปอะคะ
อ๋อ โทษทีครับโทษทีครับ นี่ครับ ค่าเหนื่อยของคุณ
ขอบคุณนะคะ
มาก งานที่ฉันไปติดต่อกับลูกค้ามาวันนี้ เขาตกลงให้บริษัทเราทำโฆษณานะ งานเนี้ยฉันได้เงินก้อนโตเลยแหละ
ก็แค่ค่าคอมไม่เห็นจะน่าดีใจตรงไหนเลยค่ะ แอปได้เงินเยอะกว่าตั้งเยอะ ไม่เห็นจะต้องคุยเลย
คนอกตัญญูเนี่ย มันไม่เจริญหรอกนะ แล้วก็เงินที่ได้จากการทุจริตก็ใช้ได้ไม่นานด้วย
พูดงี้หมายความว่าไงคะ
ก็ใช้สมองเล็กๆของหล่อนคิดดูสิยะ
ฮัลโหล ครับ เฮ้ยอะไรนะครับ เฮ้ยผมว่าเข้าใจผิดกันแล้วล่ะครับใจใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับเลยครับ คุณโบเหรอ เดี๋ยวอีกห้านาทีเรียกทุกคนมาประชุมกับผมหน่อยนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะยีโตนม
โอ้โหมัน